ลางสังหรณ์ที่อาจจะนำไปสู่การมีโชคลาภของคุณก็เป็นได้ นี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ลางบอกเหตุที่หลายอย่างที่บ่งบอกว่าจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค เช่น 1. โบราณว่าผึ้งมาทำรังบ้านใคร จะให้โชคลาภแก่คนในบ้านนั้น แต่อาจจะไม่ใช่โชคลาภขนาดใหญ่ เพียงแต่อาจจะถูกหวยหลายๆงวดติดกัน แต่หากขนาดของรังผึ้งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ แปลได้ว่าโชคลาภ ความมั่งคั่งก็ยิ่งจะมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม หากผึ้งมาทำรังทางทิศใต้ของบ้าน ก็อาจจะบอกข่าวว่าจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไปด้วยความชราได้เช่นกัน เลขนำโชคได้แก่ 29 89 22 2. งู หรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้า หากใครเกิดเหตุการณ์งูเลื้อยผ่านตัดหน้า หรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถ แบบไม่ทันตั้งตัว นักเสี่ยงโชคมักจะนำไปตีเลขเด็ด เพราะเชื่อว่าจะมีความโชคดี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เลขนำโชคได้แก่ 8 และ 6 3. มีคนนำลอตเตอรี่มายัดขายให้ คนที่ไม่ใช่นักเสี่ยงโชค แต่อาจจะซื้อเพราะมีคนมาขายชักชวนให้ซื้อ ประมาณว่าเหลือชุดสุดท้ายหรือตื้อให้ช่วยซื้อจนจำเป็นต้องซื้อ เพื่อตัดความรำคาญหรือความสงสาร คนขายก็เลยหยิบเลขแบบไม่ตั้งใจ บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่มักจะถูกรางวัล 4. อุบัติเหตุก่อนวันหวยออก การเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องต้องเจ็บตัวหรือถูกรถชน คนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าฟาดเคราะห์ไปเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี หลายคนก็มักนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปตีความตามเหตุที่เกิด เช่น เอาเลขรถที่ชนเราหรือเลขรถเราเอง เลขห้องพักในโรงพยาบาลมาเสี่ยงโชคเสียเลย และหลายครั้งก็มีโอกาสถูกเลขเด็ดเหล่านั้นเสมอ 5. ไฝแดงขึ้นที่มือ หรือจุดแดงขึ้นที่นิ้วนาง คนที่มีจุดแดงขึ้นบริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณนิ้วนาง โบราณว่าจะมีโชคลาภเกียรติยศ เข้าประกวดแข่งขันใดๆ เช่นประกวดนางงาม ก็อาจจะชนะเลิศ แต่หากสังเกตเห็นก่อนวันหวยออก อาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าจะถูกหวยก็เป็นได้ เลขนำโชคได้แก่ 19 66 69 และสุดท้ายก่อนที่จะถูกหวย เราก็ต้องมีบุญก่อน โชคลาภไม่ได้มาแบบลอยมา มันจะต้องผสมกับบุญที่เรามี มันถึงจะมา เพราะฉะนั้นการทำบุญจึงควรอย่างยิ่งในทุกวัน ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับลางสังหรณ์อาจจะนำไปสู่การมีโชคลาภ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่แอดรวบรวมมาให้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ